ท่านประธานดิฉันไม่ได้เอาชนะค้าคานทางการเมืองนะคะ แต่ต้องการถามแทนพี่น้องประชาชนค่ะว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย4 เดือนเนี่ยจะเลือกปล่อยให้4 เดือนสูญเปล่า สูญเสียสูญหาย หรือจะทำสักเรื่องหนึ่งให้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ต่อไปก็เชิญคุณฐิติมา ฉายแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมา ฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ดิฉันอยากสะท้อนให้เห็นถึง คำแถลงนโยบายรัฐบาลอนุทิน4 เดือน แทบจะไม่พูดถึงเรื่องเกษตรเลยค่ะท่านประธาน คำว่าเกษตรเนี่ยปรากฏอยู่แบบนับคำได้ ทั้งๆที่คนไทย67 ล้านคนนี่มีเกษตรกรเข้าไป30 กว่าล้านคนเกือบครึ่งประเทศแล้วนะคะ นี่แปลว่ารัฐบาลอนุทินนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกรเท่าที่ควร ที่ผ่านมา2 ปีเต็มค่ะท่านประธาน กระทรวงเกษตรนั้นอยู่ในกำกับดูแลของพรรคกล้าธรรม ดิฉันขอถามว่ามีผลงานอะไรที่ชัดเจนบ้าง ราคาข้าวก็ไม่ได้ รับการดูแลเกษตรกรก็อยู่กันอย่างยากลำบากขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัว ผลผลิตข้าวต่อไร่ก็ยังต่ำ ไม่มีการพัฒนาความรู้ต้นทุนปุ๋ยค่าน้ำมันค่าแรงสูงขึ้นยิ่งไปกว่านั้นราคาข้าวของท่านประธาน ราคาข้าวของไทยแทบไม่ขยับตลอดเลย15 ปี ในปี 2553 เกษตรกรขายข้าวได้เฉลี่ยตันละ 9,520 บาทวันนี้ปีนี้ 2568 ราคาข้าวเฉลี่ยก็อยู่ที่ 9,500 ถึง 10,000 บาทเท่านั้น และที่น่าเจ็บปวดไปยิ่งกว่านั้นค่ะท่านประธานคะ ตอนนี้ราคาข้าวนาปรังในหลายพื้นที่เหลือเพียง 5,000 บาท ต่อเกวียนต่ำกว่าที่เคยขายเมื่อ10 กว่าปีก่อนเสียอีกถามว่าถ้าราคาต่ำอยู่กับที่ตกลงไป ต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้นถามว่าเกษตรกรจะอยู่ยังไงท่านประธาน ดิฉันอยากให้ท่านประธานดูภาพดังต่อไปนี้นะคะ ดูตัวเลข อาจจะตัวเลขเล็กหน่อยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีผลผลิตข้าวเฉลี่ย456 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นต่ำกว่าเวียดนามต่ำกว่าจีนต่ำกว่าสหรัฐต่ำกว่าออสเตรเลีย ชนะเพียงเมียนมาเท่านั้น ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาตัวเลขแทบไม่ขยับ 400 435 450 400 แล้วกลับมาที่ 456 กิโลกรัม ต่อไร่ แล้วตอนนี้คำแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทินบอกว่าจะมาช่วยยกระดับ เทคโนโลยีดิจิตอลจะเพิ่มทักษะจะเพิ่มผลิตภัณฑ์โถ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 2 ปีที่ผ่านมาพรรคกล้าธรรมคุมเกษตรยังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วนี่รัฐบาลใหม่พรรคกล้าธรรมก็มาดูแลเกษตรอีกทั้ง4 เดือนจะทำอะไรได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านประธานคะดิฉันขอเสนอถึงเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลอนุทินโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านธรรมนัส พรหมเผ่าน่าจะทำได้ใน4 เดือนนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเพราะว่าเรื่องใหญ่โตดิฉันไม่หวังนะคะที่เขาจะมาทำผลผลิตให้มันสูงขึ้นมาช่วยระบบชลประทานให้ทั่วหรือจะมาปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องเกษตรกรไม่ได้หวังขนาดนั้นนะคะเอาเรื่องนี้ดีกว่าง่ายๆเลยท่านประธานเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนที่สุดก็ร้องเรียนมา ดิฉันขอยกกรณีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในรอบนาปรัง 67/68 คราวที่เพิ่งผ่านมานี่แหละและพรรคกล้าธรรมก็เป็นคนดูแลกระทรวงเกษตรและก็กำลังดูแลกระทรวงเกษตรตอนนี้อยู่ เขาถูกตัดสิทธิ์ค่ะท่านประธานถูกตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 ไม่เกิน10 ไร่ไอ้เงิน 10,000 บาทเนี่ยท่านประธานคะมีผลกับพี่น้องชาวนามากเลยตอนนี้มันสามารถมาพยุงเขาให้ผ่านพ้นไปจากไอ้ราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นหรือว่าราคาข้าวที่มันสวนทางกันมันตกต่ำอยู่ตอนนี้นะคะแต่เกษตรกรท่านประธานคะกลับถูกตัดสิทธิ์ค่ะคือเพียงเพราะว่าอะไรคะ เขาปลูกข้าวนาปรังที่เร็วกว่าเกณฑ์ที่ทางการประกาศ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่เขาประกาศให้ 1 พฤศจิกา67 ถึง 31 มีนา68 ในช่วงนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือข้าวนาปรัง 1,000 บาทอันนี้แหละค่ะทีนี้ปรากฏว่าวิถีชีวิตชาวนาของฉะเชิงเทรารวมทั้งของท่านรัฐมนตรีที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ของท่านอรรถกรนะคะ พี่น้องประชาชนเราแถบนี้เนี่ย วิถีชีวิตชาวนาเขาจำเป็นที่จะต้องหว่านข้าวก่อน1 พฤศจิกา67ท่านประธานเขาอาจจะหว่าน กันยาเขาอาจจะหว่านเดือนตุลาเช่นบางคนหว่าน3 ตุลาบางคนหว่าน20 ตุลามันก่อน1 พฤศจิกา67ท่านประธาน ปรากฏว่าเขาไม่ได้เงินแล้วถามว่าชาวนาเขาผิดอะไรการที่เขาหว่านก่อนแล้วเขาลงทะเบียนก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้เงินแต่ผลผลิตเขาอยู่ในช่วงที่ท่านประกาศ ว่าให้ได้ผลผลิตจากข้าวนาปรังแล้วก็จ่ายเงิน ดังนั้นเป็นหน้าที่เสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ มากไปกว่านั้นก็คือว่าเกษตรตำบลค่ะท่านประธานบางแห่งยังมาบอกกับพี่น้องเกษตรกรบอกว่า ไม่ต้องลงทะเบียนหรอกยังไงก็ไม่มีทางได้อยู่แล้วเพราะว่าในสารบบของประเทศไทยเราไม่เคยมีการช่วยเหลือข้าวนาปรังเราช่วยเหลือแต่ข้าวนาปีพอมาเจอข้าวนาปรังโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยงงค่ะเกษตรกรงงเลยไม่มารับขึ้นทะเบียนกับพี่น้องเกษตรกรเขาก็เลยไม่ได้เงินอย่างนี้ถามว่าพี่น้อง ชาวนาจะไปพึ่งใครได้และดิฉันย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าเมื่อวันที่ 17 ตุลาที่ผ่านมาดิฉันไปยื่นหนังสือถึงท่านรัฐมนตรี ธรรมนัส พรหมเผ่าตรงหน้าบัลลังก์ของท่านประธานนี่แหละค่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวท่านจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านก็พูดเองว่าท่านจะทบทวน แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเท่าที่ทำได้ท่านบอกงั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะไม่สามารถพูดได้เลยว่าท่านไม่รู้เรื่องท่านพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะดิฉันหวังว่าท่านจะนำมาทบทวนแล้วก็เรื่องนี้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยค่ะท่านประธานคะท่านประธานเมื่อตอนปี 56ดิฉันเองร้องเรียนภาพเนี่ยนะคะที่ท่านประธานเห็นดิฉันร้องเรียนไปยังท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรณขณะนั้นเพราะว่าเกษตรจังหวัด ทำเอกสารของพี่น้องชาวนาหายไปตกน้ำหายไปเพราะมีน้ำท่วมปี 54เสร็จแล้วเขาก็ทบทวนแล้วก็จ่ายเงินให้พี่น้องชาวนายังทำได้เลยเพราะฉะนั้น ท่านอธิบดีทำได้ดิฉันก็คิดว่าท่านรัฐมนตรีก็ต้องทำได้จะแพ้อธิบดีได้ยังไงท่านประธานดิฉันไม่ได้เอาชนะค้าคานทางการเมืองนะคะแต่ต้องการถามแทนพี่น้องประชาชนค่ะว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ย4 เดือนเนี่ยจะเลือกปล่อยให้4 เดือนสูญเปล่าสูญเสียสูญหายหรือจะทำสักเรื่องหนึ่งให้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ยืนเคียงข้างอยู่ด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ที่ท่านฐิติมาฉายแสงนะครับหรือพี่เปิ้ลของผม ได้ขึ้นชี้แจงเรื่อง การเยียวยาข้าวนาปลังของพี่น้องชาวแปดริ้ว สิ่งเหล่านี้คราวก่อนท่านได้ยื่นผมแล้ว และผมสั่งการแล้วว่าให้ไปแก้ไขโดยด่วน ดังนั้นขออนุญาตชี้แจงกับท่านประธานว่าเรื่องนี้นะครับที่ท่านฐิติมาฉายแสง ได้นำเสนอเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวแปดริ้ว และผมจะไปขับเคลื่อนให้สำเร็จผลให้ได้ ท่านประธานที่เคารพครับผมขอใช้เวลาเท่านี้ ในเรื่องที่เกี่ยวกับผม ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องภาคเกษตรขอยืนยันว่า กรอบระยะเวลาอันใกล้นี้ เราจะทำโครงการควิกวิน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มนะครับราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน และภาคปศุสัตว์ประมง ขอบคุณท่านประธานอีกครั้งครับขอบคุณครับ